อ่าปังปังเด้อมื้อนี้ปัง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 เด้อมื้อนี้ปังปัง ปังจ้าปัง อ่า งวดนี้นะครับงวดนี้ต้องเป็นวันของเรานะ งวดนี้ต้องเป็นวันของเฮาพี่น้อง นะครับเชื่อว่าอย่างนั้นเนาะเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ะ เลขซองนะครับ เลขซอง มาแล้วนะครับ เยอรมันเพิ่งบ่ายสามมันหมานต่อเนื่องจ้านะครับให้เก้าอี้สามตัวครับขอบคุณครับ นะใคร นะครับใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ เปิดซองจ้าเปิดซองนะถึงจะดึกนะครับถึงจะดึกแต่ก็ยังเปิดนะครับถึงจะดึกแต่ก็ยังเปิดจ้า นะครับถึงจะดึกแต่ก็ยังเปิดนะ อ่าเข้ามาเลยครับเข้ามาเข้ามา อ่า อย่าเฝ้ารับเด้อปลุกกันเตือนก่อน <laughs> อย่าเฝ้ารับนะครับทำหน้าที่แล้วจ้าขอบคุณครับนะทุกคนทำหน้าที่ตัวเองนะครับ ทุกคนทำหน้าที่ตัวเองเนาะผมทำหน้าที่ของผมนะครับหน้าที่ของผมก็คือหนึ่งนะครับ สร้างนะครับทำแนวทางคำนวณแนวทางมาให้ทุกคน นะครับนะมาให้ทุกคนปังๆเฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะครับ ส่วนหน้าที่ทุกคนนะครับคือหนึ่งนะครับคือ ช่วยกันแชร์นะครับแชร์ออกไปนะแชร์ออกไปอย่างที่สองนะครับช่วยกันจิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหน่อยเนาะ กาแฟหมดพอดีเลยง่วงจ้า <laughs> คืนนี้ต้องทำโอนะเนี่ย คืนนี้ผมทำโอนะเนี่ย ทุกคนต้องจ่ายค่าโอทีให้ผมนะเนี่ย <laughs> ทุกคนต้องจ่ายค่าโอทีให้ผมนะเนี่ยคืนนี้ทำงานดึกเลยนะครับประมาณถึงสี่ทุ่มอ่ะ เออคืนนี้ต้องมีสายด่วนด้วยนะคืนนี้มีสายด่วนด้วยประมาณสี่ทุ่มต้องทำงาน ทำโอหนักมากครับวันนี้ นี่เห็นไหมเนี่ยขนาดรัฐบาลนะครับรัฐบาลวันนี้เปิดซองผม ผมได้เปิดซองวันนี้นี่เท่าไหร่นี่สองสองสองทุ่มครึ่งอ่ะสองทุ่มสี่สิบอ่ะ นะครับพอดีอ่ะเน็ตมันมีปัญหาพี่น้องเน็ตมีปัญหาผมก็เลยต้องแบบ ก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน อย่าตรงเลขอั้นนะอาจารย์ <laughs> พยายามพยายามเต็มที่นะ เลขอั้นนะครับเลขอั้นเลขดัง ผมคิดว่าผมปล่อยไปก่อนหน้านี้หมดแล้วนะครับวันนี้ก็ เอาเอาเป็นว่าภาวนา ภาวนาซอยกันอย่าให้มันเป็นเลขดังก็เพราะเพราะว่าแนวทางผมได้มาเนี่ย นะผมได้มาผมก็ยังไม่ได้เช็คเลย นะครับแนวทางผมได้มาผมก็ท่านได้เช็คนะครับผมภาวนาซอยกัน ขออย่าให้มันเป็นเลขดังเลขอันก็พอ <laughs> นะ นะครับเราก็จะเปิดไปด้วยกันเปิดไปพร้อมๆกันนะครับได้เลขตัวไหนมาก็ อนุโมทนาสาธุสาธุมืออื่นก็ขอให้เฮงให้ปังร่ำรวยทุกคนนะครับ ทำหน้าที่แล้วค่ะอาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีคุณกุราบครับเป็นยังไงเป็นยังไงวันนี้ฝนตกไหม สวัสดีคุณลาตรีครับเข้ามาเด้อ ห้าเจ็ดแปดห้าเก้าห้าอันไปแล้วค่ะ อ่า เช็คมาแล้วไม่มีเลขของผมเลยนะครับอ่ะหนึ่งในนั้น <laughs> นะเออเลขก่อนหน้านี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอ่าเลขก่อนหน้านี้ที่ผมปล่อยไปผมคิดว่า ผมคิดว่ามัน ผมคิดว่าผมเฮ็ดถึกแล้วนะครับทำดีที่สุดแล้วนะเออที่ก่อนหน้านี้ปล่อยพวกเลขดังเลขอะไรไปอะเลขทูบก็ยังไปตรงกับเลขดังอีกทุกคนพี่น้อง <laughs> นะเออเลขเลขทูบเลขทูบไอ้ไข่นะครับจุดจุดเมื่อวันพระ จุดเมื่อวันพระวันไหนนะวันวันก่อนนะครับเออวันคืนวันก่อน นะครับคืนวันก่อนจุดธูปไอ้ไข่มันเป็นวันพระใหญ่เนาะก็เลยจุดธูปไอ้ไข่ไปก็ก็ได้เลขมานะครับนะได้เป็นเลขตัวใดเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมสิบอกนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวจะบอกนะ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีคุณนัทครับผม ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าเก้าอี้ขึ้นมา ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าเก้าอี้ขึ้นมาครับ สวัสดีคุณชูเชิดครับ ฮ่า <coughs> อ่าบ่อ่านบ่อ่านบ่อ่านนะไม่ไม่ดังไม่ดัง นะครับอืมอยากรู้อยากรู้ อยากรู้ครับค้างเป็นระยะระยะเหรอ สงสัยเป็นเพราะเน็ตนะสงสัยจะเป็นเพราะเน็ตครับ อ่ะต่อไปนะครับ เปิดด้วยตัวฟันเลยนะครับเปิดด้วยตัวฟันจาก งวดนี้ ฟัน หกครับ รัฐบาลงวดนี้ฟัน <coughs> รัฐบาลงวดนี้ฟันหกนะครับ รัฐบาลงวดนี้ฟันหกใครติดตามมาตลอดนะครับพิมพ์ เอฟ ซี สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ พิมพ์ครั้งแรกเลยจ้ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับนะยินดีต้อนรับทุกคนครับวันนี้ไลฟ์สดดึกมาก วันนี้ไลฟ์สดดึกมากนะผมไม่เคยไลฟ์สดยังแบบดึกป่านนี้จักเถื่อ <laughs> เริ่มอยากนอนแล้ว <laughs> อ่ะเข้ามาครับเข้ามานะไลฟ์สดไม่นานไม่นาน นะผมก็เริ่มเริ่มง่วงแล้ว <laughs> ที่จริงที่จริงผมว่าจะไลฟ์สดประมาณสามทุ่มแต่ผมดูสภาพตัวเองแล้วโอ้ไม่น่าไหว นะครับแล้วก็มันแล้วก็เน็ตเน็ตมันมีปัญหาด้วยตอนนั้นอ่ะเออเน็ตมีปัญหาก็เลยโทรแจ้งเขานะครับให้เขาแบบ คล้ายๆกระตุ้นสัญญาณนะครับให้เขากระตุ้นสัญญาณ นะเออสัญญาณก็มาก็ถือว่าโอเคแล้วทีนี้ นะครับอ้าวงวดนี้นะครับฟันหก อันนี้ตัวเจาะนะครับตัวเจาะนะครับฟันหกเจาะหกแปด หกแปดแปดหก ใครจะกลับเล่นก็ไปกลับเล่นได้นะครับแต่ว่างบเหลือค่อยกลับเล่น หกแปดแปดหกกลับเล่นได้เป็นเก้าแปดแปดเก้า นะใครชอบกลับไปกลับได้หกเก้าเก้าหกนะครับหกเก้าเก้าหกไม่ต้องกลับนะครับเอาให้ได้หกเก้าเก้าหกแค่นั้นพอ นะ งวดนี้ฟันหกนะครับตัวเจาะหกแปดแปดหกนะครับหกเก้าเก้าหกอ่ะต่อไป ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปชุดตัวกัน ตามนี้ ต่อไปชุดตัวกันนะครับงวดนี้กันเจ็ดนะครับงวดงวดนี้กันเจ็ดเนี่ย ครั้งแรกจ้ายินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ สายด่วนคืนนี้สี่ทุ่มนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปรับได้เลย กันเจ็ดนะครับกันเจ็ดนะครับกันเจ็ดตัวเจาะนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ กันเจ็ดนะครับเจาะแปดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ อ่าตามนี้นะครับต่อไปจะเป็นเลขหมัดเดียว กับสามตัวนะครับต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวสามตัวครับอ่ะค่อยๆเลื่อนนะ อันนี้เป็นตัวแดงนะครับอันนี้เป็นตัวแดงเลยนะครับ อันนี้เป็นเลขตัวแดงพี่น้อง อันนี้เลขตัวแดงนะครับตัวแดงจื้อครึ่งพี่น้อง <laughs> ชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับ ชอบไม่ชอบอะไรยังไงแคปไว้ก่อนนะครับค่อยตัดสินใจที่หลัง อันแล้วเลขดังนะครับ แฟนฝันได้หกแปดก่อนหน้านั้นปล่อยไปแล้วครับ ก่อนหน้านั้นปล่อยไปแล้วนะก่อนหน้านั้นผมได้ปล่อยไปแล้วสำหรับเลขที่ มันจะดัง ก็คือหกแปดนี่แหละผมปล่อยไปแล้ว นะครับหกแปดปล่อยไปแล้วนะ นะครับปล่อยไปได้โดนแล้ว นะครับแล้วก็อีกเยอะเลยเนี่ยพวกนี้ผมปล่อยไปนานแล้ว เอฟ ซี จ้าขอบคุณครับอ่ะเข้ามาครับเข้ามา หมัดเดียวนะครับหมัดเดียว ตัวนี้ครับ หกหนึ่งหนึ่งหก หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับเลขหมัดเดียวต่อไปเป็นเลขสามตัวจะอยู่ตรงนี้ เลขสามตัวจะอยู่ตรงนี้อันนี้สำคัญนะ นะครับถ้าให้ผมเชียร์นะผมเชียร์เลขสามตัว เอาเป็นว่าถ้าให้ผมเชียร์หรือผมไปหนักเล่นตัวไหนนะครับผม เนี่ย ผมจะเล่นสามตัวที่มันอยู่ตรงนี้ นะครับเลื่อนลงมานิดเดียวนะครับถึงเลขสามตัวนะทุกคนรีบแคปไว้เลย เลื่อนลงมานะครับถึงเลขสามตัวทุกคนรีบแคปไว้เลยนะครับในนี้มีเลขสามตัวนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนให้ทุกคนดูนะครับบางงวดนะ บางงวด นี่เขาจะเบิงซ้ำนี่ อันนี้เรื่องจริงนะครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงบางงวดเขาดูแค่นี้นี่นี่ผมเปิดข้อนี้นี่แคปแล้วก็ไปเลย <laughs> นะแล้วมันออกนะครับหกสองแปดงวดนั้นน่ะออกหกสองแปดตรงๆเลย เลขสามตัวเป็นเลขสามตัวที่เป็นเลขซองอ่ะผมให้ไปชุดเดียว ชุดเดียวจบเลยนะครับเลขซองให้ไปชุดเดียวจบนะครับ นะใครตามตามได้ตามตามเฉพาะเลขซองเนี่ย นะครับอ่ะต่อไปเลยเลขสามตัวครับ สามตัวชุดสุดท้าย เป็น เลขตามนี้นะครับ หก สี่ สองครับผม หก สี่ สอง หกสี่สองนะครับใครชอบแคปไว้เลย อ่ะแคปไว้เลยครับ หกสี่สองครับนะ ด้านล่างก็อย่าให้เหลือนะผมบอกก่อน ด้านล่างอย่าให้เหลือนะครับด้านล่างอย่าให้เหลือหกสี่สองแคปเอาไปให้หมดนะ แคปเอาไปให้หมดเลยครับ อย่าให้เหลือนะ สำหรับใครจะตามต่อนะครับเลขสายด่วน คืนนี้จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปเลยนะครับ นับหนึ่งถึงห้าแคปไว้เลยเดี๋ยวผมไปแล้ว <coughs> นับหนึ่ง นับสองใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณมาครับ ไม่รับน้ำสิทธิ์น้ำใจนะทุกคนไม่ไม่รับน้ำสิทธิ์น้ำใจนะนะครับแนวทางให้ฟรีปล่อยฟรีนะครับสมัครเน็ตเรามาเบิ่งกัน ไปสมัครเน็ตแล้วก็มาดูนะครับ ถ้าได้มานะครับถ้าได้มาแล้วนะครับเกิน อ่าเกินกินเกินใช้นะครับเอาไปทำบุญบ่ต้องมาทำบุญกับผมพร้อมนะครับนะเพราะผมไม่อ่าบ่ได้รับบริจาคอิหยังนะครับนะ นะครับก็ไปทำบุญนะครับบ้านอยู่ใกล้วัดใดนะครับก็ไปทำบุญผมอนุโมทนานำนะครับถ้าใครถูกหรือใครได้เนาะนะครับแนวทางชุดนี้นะครับ ทำขึ้นมาเพื่อทุกคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับทุกคนได้ผมก็ดีใจนะครับ เลขซองหนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสี่นะครับฟันหกกันเจ็ดนะครับหมัดเดียวหกหนึ่งหนึ่งหก เลขสามตัวหกสี่สองตัดเล่นได้ตัดนะครับสามตัวมีเพียงชุดเดียวนะตัดเล่นได้ให้ตัดเลยนะครับนี่สามตัวมีเพียงชุดเดียวนะครับตัดเล่นได้ให้ตัดเลยนะทุกคนได้ผมก็ดีใจนะครับ เด้อพี่น้องนะครับ ถ้าให้ผมเชียร์ผมก็เชียร์เลขสามตัวของผมนี่แหละ <laughs> เนาะ อ่าแล้วก็หก หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับหมัดเดียวแดงจึงคืงนะครับเออเล่นได้เล่นนะเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงวดนี้ เฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน นะ โชคดีพ่อแม่พี่น้องจ้า เอานับนับหนึ่งขอถามไปก่อนนับหนึ่ง นับสองนับสามนับสี่ นับห้า โอเคนะครับ ยกนานปวดแขนครับผม <coughs> ยกนานปวดแขน